พูดแล้วนะว่าไม่ใช่เรื่องตีอ่ะถ้าถ้าถ้าสมมติพี่มามาหาผมแล้วจะมาซื้อเรื่องผมซัดเลยนะ
ใช่ อุ้ย
พี่ขโมยรถประมูลอีสปอร์ตของ
อ้าว
รายลักษณ์อ่ะไอ้ผมไปบอกเขาไม่ได้พี่ได้มีแผลเขา
อ้าว โอ้ยน่าจะไม่ไม่เกินวันที่สิบสิบสามดีกว่าอีกเจ็ดวันเนี่ยมันจะมีคอใหญ่ประมาณนั้นแหละที่ก็เลยเก็บไว้แต่กูอยากได้มึงกลับมานะเอาเป็นว่าพี่อยากได้มึงกลับมาจริงๆอันนี้จากใจไม่ใช่แค่หน้ากล้องอยากได้มึงกลับมาอยากให้มาเป็นแบบน้องรักพี่เหมือนเดิมอะ
ใช่เหรอ ไม่พี่ผมเข้าใจตรงนั้นน่ะแต่ให้กลับไปอ่ะมันยังกลับไม่ได้หรอกแก๊งผมมันยังไม่ success เลย
success คือ
สำเร็จไง
อ๋อคนดูครับ
เพราะว่าเป้าหมายเป้าหมายของพวกผมอะ
แก๊งไอ้ฟ้ามันก็ยืนได้แล้วนะมึงก็ทำเพื่อแก๊งมึงมาเยอะมากแล้วนะและแก๊ง เอ เอ็ม ดี ที่มึงทำกับกูมา
เอ้าไม่ตอนนี้มันก็มีเฮดเฮดกันตั้งหลายคนแก๊งพี่ยังไงก็ชิลอยู่แล้วเรียบดียังไงก็ชิลอยู่แล้วมีสุลต่านตั้งหลายคนหมึกก็อยู่นำเนาะ
อ่ามันจะไม่มีฟ้านำเลยเหรอ
ไอไอผมนำอะผมนำได้แต่แต่มันก็ต้องรอแบบขอชนะไรลักษณ์พี่ผมขอแก๊งผมตีไรลักษณ์ชนะก่อนอะค่อยว่ากันอะ
ไม่เอ็ม ดีอ่ะมันมันก็มีครบหมดเลยแต่ว่ามันขาดตัวร้องอยู่
ตัวร้องพ่อมึงอะมึงอะมึงอะตัวร้องเหมือนกันไอเขือไอควายไม่ต้องบอกคนอื่นหรอกมึงอะตัวขี้ร้องเลยเฮีย
เออมัน <laughs> โอ้โหอ้าวไอ้เขือมึงยืนนิ่งแสดงว่ามึงจริงกันดิ
มันจริงพี่มันคือเรื่องจริงเอาง่ายๆพี่ผมพี่ว่าแก๊งพี่มาเดิมพันกับแก๊งผมไหมว่าใครจะได้อัพบ้านเลเวลสองก่อนก่อนกันเอาปะ
ของพี่เหลือแค่ประมาณสี่ห้าลูกพี่ก็ได้แล้วนะเวลสองนะพวก
เออก็เดิมพันกันหน่อยไหมล่ะว่าใครจะได้ก่อน
ไม่เอาหรอกคือก็ให้ไปก่อนเลยเวลสองก็ดีใจเออพี่ก็เดินตามของพี่อย่างนี้แหละน้องชายเดินทีละเก้าสองเก้า
อ๋อโอเคแต่แต่ดูแต่ดูพี่เอาจริงเอาจังกับแก๊งมากนะรอบเนี้ย
มันก็มัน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 
ไม่น่าจะเดินทีละเก้ามั้งน่าจะเดินทีนึงอะแบบหกเจ็ดเก้าอ่ะ
<laughs> พูดไปน้องมันไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกมันก็ต้องแบบเอออยากจริงจังอยากแข็งเฉย
เขารู้ได้ไงเนี่ยพี่สายฟ้าเขารู้ได้ไงเนี่ยพี่ตอด
กูเดา
เราเดินทีละเจ็ดแปดเก้าเลยนะ
ใช่
รู้เขาชอบรู้อีกแล้ว
เอ้ากูเดาก็ไอ้เหี้ยก็พักหลังกูเห็นพี่ต๊อดอยู่ในเมืองตลอดเนาะก่อนหน้าเขาไปเล่น story ที่นู่นไงก็ตอนนี้เห็นเขากลับมา run แล้วเห็นเขาอยู่ตลอดเนาะ
เห็นไหมล่ะ
เออเขาก็ต้องมองว่า เอ ดับเบิลยู ดี น่ากลัวอยู่แล้วกลับมา run เต็มระบบอ่ะพี่ต๊อดกลับมาไอ้หมึกอยู่ตลอดไอ้เขืออยู่ตลอด
โอ้ไม่น่ากลัวหรอกฮิโรชิยังจะตีอยู่เลยไม่น่ากลัวหรอก
อืม เอาเป็นว่าเร็วเร็วๆนี้จะแต่พี่มีอะไรพี่ไปหาเราแล้วกัน
ฮะ หาที่ไหนพี่ข้างในข้างนอกพี่
ข้างข้างในเกมดิแต่ไม่ได้เรื่องตีนะบอกบอกให้เดี๋ยวหาเออมึงจะ
อ๋อ พี่พูดแล้วนะว่าไม่ใช่เรื่องตีอ่ะถ้าถ้าถ้าสมมติพี่มามาหาผมแล้วจะมาซื้อเรื่องผมซัดเลยนะ
ใช่ อุ้ย คือติดให้เลยเหรอ
อุ้ย
พูดเล่นพี่ผมพูดเล่นผมพูดเล่น
โอ้โหมึงแค่พี่แบบมึงแค่จะไปเซลเล่นนี่มึงจะติดให้พี่เลยเหรอ
เออผมพูดเล่นผมพูดเล่นก็วันนั้นผมก็ไปแซว
โอ้โหไอ้บ้า
เอ็ม ดีแต่แต่เหมือนแบบจะเอาผมจริงนะวันนั้นอะถามไอ้เขือดู ไอคนที่ชื่อโฟนวัดได้หมดอะ
น้องน้องมันก็แกล้งเล่นแหมพี่สายฟ้าก็
วันนั้น มันไม่แกล้งกูฟังน้ำเสียงมันไม่แกล้งมันไม่แกล้ง
ฝั่งน้ำเสียง
มันไม่แกล้ง ผมแค่ไปแซวเล่นอะเรื่องไอ airdrop สิบคนอะที่ตีกันรอบที่แล้วก็เพราะ น่าจะมาจากเรื่องนี้ด้วยส่วนหนึ่งอะ
กูก็ยังงงทำไมถึงไปตีกันเว้ยแต่ตีมันก็ดีมันก็เคลียร์กันแล้วมันก็เออ พี่ก็สบายใจอ่ะ
เออมันก็เคลียร์แล้วผมก็สบายใจด้วยเพราะว่าพี่สายฟ้าก็คงคนในแก๊งพี่ก็คงไม่มีใครติดใจอะไรกับผมเนาะเพราะมันก็จบ
เอ อผมอยาก
story ไปแล้ว
เออก็มันจบไปแล้วผมก็สบายใจถ้าคนในแก๊งพี่ต๊อดไม่ได้มีใครติดอะไรกับพวกผมอะผมก็สบายใจ
อืม
โอเคมันก็ดีแล้ว
เราจะได้เอาเวลาไปไปดันบ้านแก๊งเนาะ
เออ
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ใช่
น่าจะไม่ได้น่าจะไม่ได้ใส่กันเร็วๆนี้หรอก ใช่ปะล่ะ
ผมก็จะมาใส่รายการ
เอาเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะ
ติดนงติดหนี้เขาเนี่ยยืมตังค์เขามาซื้อรถประมูลเนี่ย
ถูก ใช่
อืม
ติดหนี้แล้วก็ต้องส่ง แก๊งอะไรอีกโอ้เยอะแยะไปหมดน้องปวดหัวจัดเลยตอนเนี้ย
โอเคโอเคพี่พี่พูดอย่างนี้ผมก็อุ่นใจ
อืม
อืมผมให้เกียรติพี่พี่ให้เกียรติผมใช่ปะล่ะ
ขอทีเด็ดหน่อยดิเมื่อคืนใส่ไปเต็มข้อเช้ามังอมเลยก
เออพอ พอูจะมีสักห้าห้าล้านให้ยืมก่อนไหมฟ้า
ฮะ
ห้าล้านให้เอ็มอ่ะ มีไหม
พี่ คนในแก๊งพี่มีตังค์ตั้งเยอะพี่มายืมผมเพื่อ
อยากดูอยากลุ้นเอ้ยยังไม่ใช่อยากดูน้องชายเฉยเออแค่นั้น
ไม่ถ้ายืมมาผมให้ยืมได้อยู่แล้วแต่พี่ก็ต้องให้เหตุผลผมด้วยเพราะก่อนหน้าผมให้พี่ยืมไปทีไรอ่ะกูได้คืนไม่เคยครบสักรอบ ไม่เถียงเพราะมันคือความจริง
จริงจริงเหรอพี่ต๊อด
อืม
เรื่องจริงเหรอเนี่ยพี่
ไม่ ไม่
โอเคเอาเป็นว่า หวังว่าพี่คง ไม่น่ามีอะไรกับแก๊งผมหรอกเนาะแก๊งผมก็ไม่ไม่มีอะไรกับพวกพี่เหมือนกัน
อืมอืม ไม่มีครับไม่มีครับน้องชาย
ครับพี่ถ้าพี่พูดขนาดนั้นผมก็อุ่นใจ
เป็นหนึ่งในโฟนทักมาใครพูดถึงอะไรผมปะอะไรวะ
อุ้ย
เอ๊ะมันรู้ได้ไงอะ
พี่ฟ้า
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ว่าไงน้อง
เอาละ แล้ววันนั้นที่พี่ขโมยรถประมูลอีสปอร์ตของ
อ้าว
ลายลักษณ์อ่ะไอ้ผมไปบอกเขาไม่ได้พี่ได้มีแผลเขา
อ้าว โอ้ย โอ้ย
ใครขโมยวะน้อง
ด้านสภาไงกับผมอะขำๆแกเขาเล่น
โอ้ย
รถประมูลก็เฮียและคอซิต้าไอสัตว์
ๆอีสปอร์ตอันนั้นอะ
แต่มึงก็ไปกับกูนะ
ไม่ใช่ผมลงก่อน
<laughs>
ไม่อะมึงมึงไปจนถึงเลยแหละมึงเอาไปขับต่อด้วยกูเอาไปพาวรถ
อืม
เอาไอ้ตันยังไงเนี่ย
เอาไม่รู้มึงเอาไปพูดมึงก็โดนเนี่ยก็โดนก็กูให้ เอ็มดีเล่นก่อนแหละกูเล่นไปแล้ว
เออกลับกลับกลับซอยเลยกลับกลับ
อ่าไอ้นี่จะจะจะแบบสาดน้ำมันให้เขาตีกันเนี่ยที่ไหนได้ตัวเองก็ไปอ่ะกูเหมือนกัน
<laughs> อะไรแต่พี่ฟ้าคนขึ้นรถแล้ว
เออเดี๋ยวกูไปพูดเลยกูไปฟ้องเลยแหละเออกูลืมเรื่องนี้ได้ไงวะ
อย่า อย่า
<laughs>
ไม่รู้ผมว่าเขาไม่ตีผมก่อนหรอกพี่ต๊อดผมบอกเลยเพราะผมเพิ่งเล่นจบกับเขาเขา
เขาก็ไม่
อืม
น่าจะอยากเล่นกับเอ็มดีมากกว่า
ตีกับผมเหมือนกันไม่เขาจะตีผมทำไม
ไม่พี่ว่าเขาจะไปหาฮิโรชิอีกรอบนะอันนี้พี่ดูดวงให้นะแป๊บนึง อื
<laughs>
ม น่าจะไม่ไม่เกินวันที่สิบสิบสามดีกว่าอีกเจ็ดวันเนี่ย มันจะมีเคอใหญ่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เคาะใหญ่แบบไหนพี่
ไปอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มันจะมีเคอใหญ่อาจจะเป็นแบบ เรื่องเก่าๆมั้งเรื่องเก่าๆเขาเนี่ยจะเอาฟิ full system เต็มระบบเลย
อ๋อ
<laughs> รอบเนี้ย
โอ้โห เหี้ยน่ากลัวว่ะไอ้สัตว์ ไม่เข้าเมืองแล้วสั่งถอดสูตรดีกว่า
เออล้อหลอกจัดล้อหลอกจัด
เออเอาจริงๆมันไปหามึงจริงๆนะ
เอาก็ผมกลัวจริงๆก็เดี๋ยวผมจะสั่งคนในแก๊งถอดสูตรแล้วไม่ยืนแลแล้ว ไปรอแบบรวมนี่แล้ว
แต่ไม่ใช่ของไม่ใช่พวกกูนะกูบอกก่อน แบบ
ใช่เหรอพี่
แบบ full system เออแต่มึงมีตีอยู่มึงก็มี protect อยู่
ถึงมี ถึงมีก็โดนป่ะพี่ถ้าถ้าถ้ามันมีเรื่องจริงๆอ่ะถูกไหม ถึงมี protect มันก็ทะลุ
เอา
protect ได้นี่
ไม่รู้ว่ะแต่ว่า system เต็มคาราเบลอะ
ใช่เหรอ
เออเอาเป็นว่าเต็มคาราเบลวันที่สิบสองไม่ก็สิบสามอะ
ไอพี่พูดจนผมอยากรู้เนี่ยสรุปผมจะโดนใครเนี่ยพี่พี่บอกผมได้ไหม
เอาไว้หลังไว้แล้วกัน
ได้พี่ แต่ไม่ปากตอแหลนะ
เออ เอาเป็นว่าเต็มสโตกปลูกหอมกระเทียมมาน้องชาย
โอเคพี่
ก็ไม่มีคนอยากเล่นกับมึงวะ มึงไม่ทำอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ ผมไม่ได้ไปทำอะไรใคร เออ
เบื่อยังอ่ะฟ้าฟ้าเบื่อโดนตียังอ่ะ
เบื่อโดนตีหรือยังหรอ
ใช่
ก็ถ้ามีใครจิ้มก็เล่นได้
เอ้ย
ก็นั่นแหละก็มึงชอบพูดว่าเล่นได้แหละเขาก็เลยอยากจิ้ม
เออ
ไม่ผมก็อยากลองคนใหม่เหมือนกันก็ได้ช่วยเวทได้อะไรมาเนาะ ปืนสามสิบกว่ากระบอกมันก็อยากลั่นอยู่แล้ว
พี่ฟ้าจะบอกว่าเวทไม่ยอมมา SMD พี่แล้วไปฮิโรชิแทนเขาจะบอกไง
กูไม่ได้หมายความอย่างนั้นไอ้สัตว์ เวน ดอกเล่นนะพี่แก๊งผมมีแค่สิบกระบอกแล้วแหละ
สิก็บอกอะไรเอ้ขนาด
มีเยอะมีเยอะตอนตอนที่เจอผมอะหยิบปืนมาเกือบสิบคนอะ ดอกบ้านอะ
อะ ตอนไหน
ตอนที่เราเจอในดอกบ้านอะ
ก็เล่นแค่ตี้เดียวก็มีแค่สิบกระบอกนั่นแหละก็เล่นแค่ตี้เดียว เล่นเอาชัวร์เลยตี้เดียวอ่ะ
อืม
แต่ถ้ามียี่สิบสามสิบก็คงแบบ จัดไปแบบสามสี่ตี้แล้วแหละแบบเต็มระบบอ่ะ
เวลาไอ้นั้นน่ะฟ้าบอกอย่าเพิ่งจะพูดคำว่านี้ดิว่าเออใครมาจิ้มผมก็เล่นอย่างนั้นนะมีมันก็มีแต่คนอยากลองพี่บอกให้
เอ้าแล้วเหมือนพี่ไม่พูดอ่ะไม่แต่เรายืนคุยกันแค่นี้นะ
เอา เออ
แต่เรายืนคุยกันแค่นี้นะบอกไว้ก่อนนะกูขอย้ำนะกูวงเล็บข้างหลังเลย ว่ายืนคุยกันแค่นี้นะ ไม่เคยไปพูดคำนี้กับใครด้วย
ไปฟ้อง
มึงก็ฟ้องดิกูกูก็ฟ้องอาเหมือนกันอ่ะเพราะมึงโดนเลยแหละ
ใครเป็นคนขับวะกัปตัน
พี่ฟ้าขับครับพี่ฟ้าคนขึ้นแล้วบอกว่าน้องมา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 กับพี่ก็ได้น้อง
กูคนขับแต่แต่แต่กัปตันนั่งมากับกูไง
เขาส่วนใหญ่คนนั่งคนนั่งไม่น่าผิดนะ
ไม่กูไม่ไม่ ไม่แต่ผมพูดไปแล้วพี่ต๊อบผมบอกเอ้ยน้องเอาไงมันมันรถเขา เดี๋ยวพี่เอากลับไปจอดที่เออพี่ไม่เป็นไรหรอกขับไปเลยพี่
ไม่มีนะครับเนี่ย
อุ้ย
เออ เนี่ยมึงคงไม่นั่งมากูหรอก
คำพูดอ่ะมัน คำพูดอ่ะมันไม่รู้หรอกมันไม่มีหลักฐานแต่คนขับอ่ะ
อ่ามันถูกมันก็ไม่มีหลักฐานแต่ถึงมึงไปบอกอ่ะ
มึงมีข้อข่าวไหมมึงมีหลักฐานไหมตอน
มีรูปมั้งถ้าจะไม่ผิดกับพี่ฟ้า
มีรูปก็รูปก็มึงนั่งอยู่กับกูอ่ะก็นั่นแหละ
อืม
ถ่ายเห็นพี่ฟ้าคนเดียวมั้ง
ให้ อุ้ย
หยอกเล่นนะครับพี่ฟ้า
อยากอะไรอยากลองคนใหม่กูเห็นพูดเป็นสิบรอบละก็แพ้เหมือนเดิมฮ่า
แต่วันนี้ โอ้โห
โอ้โห
ชนะไฟอุ้มไม่เอ๋อ
โอ้
โอ้โห
โอ้ ดูด้วยฟ้าเกิน
แต่มันก็จริงนะแก๊งผมมันก็อุ้มไม่เอ๋อจริงๆอ่ะมันมันก็
อู้ตัดพ้อทำไมนี่
ไม่กูก็พูดตามตามตามตรงไงก็มันอุ้มกันโง่จริง
ไม่ sense เกมมันมันก็ต้องกระตุ้น sense เกมมันดี
ใช่มันยังไม่ค่อยมี sense เกมมันสักเท่าไหร่หลังจบไฟอ่ะ แต่ของ SMD อ่ะยังยังดีไงแบบหมึกมันคุมแบบ
รักพี่ตะนะครับติดตามเสมอครับพี่ชายผม
feel แบบเอาตัวหลุดได้พี่ต๊อดแบบสั่งขาดด้วย
ไม่ใช่ผมผมไม่ได้ทำไปเลยพี่ตอสคนเดียวเลย
ที่ story ที่ผ่านมา
บ้าไม่ไม่เกี่ยวอ่ะ
มันมันก็วัดใจนะพี่พูดถึงว่าตอนที่พี่เอารวมมาตีพวกผมอ่ะมันก็วัดใจเหมือนกันนะ ถ้าสมมติพวกพี่พลาดเคสเก่าอ่ะเออหมดแน่นอนถูกปะเพราะว่า ถ้าถ้าพี่รวมกันมาอ่ะยี่สิบสามสิบคนอ่ะ มันก็ต้องมีคนที่ยังโดนลากอยู่อยู่แล้ว
อืม
พี่สั่งมาเล่นไงก็สั่งพี่สั่งขาดเลย มันยังต้องเรียนรู้อะไรเยอะพี่แก๊งผมอะ
ตื่นเช้ามาเมื่อสายฟ้าคุยกับต๊อตติปืนสามสิบกระบอกพร้อมเล่นกับทุกแก๊ง
โอ้โห
ตั้งชื่อคลิปแบบเนี้ย
ฮัลโหลครับไอ้พวกช่องแบบทำช่อง YouTube Moment อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปหาลงกันก็ได้นะแต่เขามาหาแบบกระทืบกูกัน
เขาก็อยากลองเล่นเนาะมึงก็บอกมึง
ไม่ต้องมาอยากร้องภาพมีให้เห็นแก๊งผมชนะแก๊งใครบ้างพี่ไม่ต้องมาอยากลองแก๊งผมหรอก เออเว้ยเนี่ยกับ SMD เนี่ยของตั้งเยอะแยะ ใช่ปะล่ะ
ของไหนเกาะมีประมาณร้อยกว่าตัว ไม่ได้ซื้อยังไม่ได้อะไรเข้าบ้านเลย
ถ้าพี่มีร้อยกว่าตัวจริงๆอะ airdrop แก๊ง airdrop บ้านพี่ไม่ไปเล่นหรอกพี่
ของส่วนตัวเอาของส่วนตัวไปเล่น
พูดไปเรื่อย
อืม
กัน
อืม
ของพี่เปาบ้างของพี่ต๊อดของผมเนี่ย
เอาดีใช่เหรอ
ใช่
อืม
วันนี้เล่นของส่วนตัวกันเหรอ airdrop อะ
ก็อยากให้น้องมาเล่นกัน ใช่
กระสุนแทบไม่มี
โบขอ
ไม่หมายถึงว่า
จริงอะพี่
น้ำเปล่าเรื่อง
หมายถึงว่าเอาของพี่ต๊อดของพี่เปาของผมมามาแบ่งไง
น้ำเปล่า
อืม แล้วโทษนะอันเนี้ยเราคนในแก๊งมันจะไม่สบายกันเกินไปหรอหรือว่าหรือว่ายังไงก็ทดแทนกับการที่ส่ง
มันรับได้มันรับได้มันรับได้
ทดแทนกับการที่ส่งเงินหนักอยู่แล้วถูกปะ
เออมันก็ส่งตอนเนี้ยมันใช้หนี้ก่อนมันจะเอา แบบเก็บเงินแก๊งก็ไปใช้หนี้อย่างเดียวมันจะเอาของจากไหนมาเล่นล่ะพี่
อืม
มันก็เล่นเพื่อ แบบไปวันๆอ่ะ
อืม ดูแต่หมึกเก่งว่ะเฮียแบบ ให้เบิกของส่วนตัวด้วย
มันจะแตะมึงนะมันแตะมึงนะ
ปากตอแหลนะปากตอแหลนะ
แซะอะไรเอ้ยแซะอะไรพี่ผมแซะอะไร
พี่มึงปากตอแหลนะผมบอกให้ปากตอแหลนะ
เออเออกูกูรู้กูรู้กูรู้
เออก็บอกว่าเออก็หมึกพี่ตอสพี่เปาอะไรอย่างเงี้ยเก่งเนาะแบบเออแบบให้ของส่วนตัวคนในแก๊งเล่นเลยอะ ใช่ปะล่ะ
อืม
โอ้โหอย่างนั้นอย่างนั้นของแก๊งก็น่าจะฟูอยู่อ่ะจริงๆถ้าทำแบบนี้สามสี่อาทิตย์ผมว่าน่าจะลั่นแล้วนะของในแก๊งอ่ะเพราะว่าเล่นของส่วนตัวกันใช่ปะล่ะของอย่างอื่นเข้าแก๊งไง
ก็ก็ใช้หนี้คนในแก๊งไงฟ้าเอาของเอาของมาเอาของพี่ต๊อดมาของพี่เปามาก็ก็ทยอยคืนไง
อืม
เล่นได้ก็คืน
ใช่ได้ก็คืน ของแก๊งยังไม่มีเลย
เราเราถ้าสมมุติว่าจะมีคนมาชิงสีดำอันนี้ยอมไหม
ยอม
ยอมมาเชียงสีดำครับเปลี่ยนให้ใช่
เอาดิ
ใช่
เราจะไปใช้สีอะไรพี่ได้คิดอีกสีไว้ยัง
น้ำเงินไงน้ำเงิน SMD อ่ะ
เงิน สีกลมอ่ะคิดว่าที่เป็นสีกลม
เอ็ม ดีมันสีน้ำเงินไม่ใช่หรอ
น้ำเงิน เออก็มันน้ำเงินไง
เออก็ไปใส่ดิแต่กูสีกลม
แต่ถ้าใส่มันมีมันจะมีคนติดเปล่าวะ
ไม่น่ามีหรอกกูสีกลมอันนั้นมันสีน้ำเงินนี่ใช่ปะล่ะชุดวัดอะ
อืมใช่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 
เออ
แต่แม่งสีแม่งคล้ายกันด้วยดิ มองยาก
ตอนนี้ก็ น่าจะโดนไล่ไปหมดแล้วมั้งน่าจะมีสีกลมแก๊งเดียวแล้วที่เหลือไปหมดแล้วสี่ห้าแก๊ง
ก็ถ้า คิดผมคิดนะพี่ต๊อดถ้าเรากลับไปใส่สีน้ำเงินจริงๆแล้วใครสีแม่งเหมือนเหมือนสีน้ำเงินนิดนึงก็ ไม่ให้ใช้อ่ะ
อืม
ก็ต้องมีกันหน่อยอ่ะประมาณนั้น
เออก็ดีก็ดีเหมือนกันนะ
โอ้ยโอ้ย
หลายๆคนน่าจะแบบอยากเห็นแบบ
มึงโคตร
SMD แบบเซ็ตเก่าอะไรอย่างเงี้ยใส่สีน้ำเงินแล้วแบบเป็นทรงพลังใช่ปะล่ะ
เออมันก็สีเก่าอ่ะ
แต่สีดำใส่ใส่มาตั้งแต่มาสตาร์แรกๆใส่มาเป็นปีถ้ามีคนมาชิงจะปล่อยจริงเหรอมันดูเหมือนแบบยังไม่ได้สู้เลยนะเว้ย
สีที่พี่เคยอยู่อ่ะ SMD อ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับสีสูทหรอกมันสีไหนก็ได้
ใช่
ไม่แต่ยังไม่ได้สู้เลยแต่หมึกบอกยอมแล้วว่าเฮ้ย
ก็ไม่รู้หรอกก็สีน้ำเงินเอ้ยสีดำอ่ะยอมได้แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินใครใส่สีเหมือนกูตีหมดเลยแหละ
ปืนแตะนะพี่
อ๋อ ถ้ามีคนมาชิงก็คือปล่อยเลยถูกปะ
เออ
เออใครอยากใส่ก็ใส่ไปดิสีดำ
มันแตะกันนะมันแตะกันนะ
อ้าวแล้วทุกวันนี้โอเวอร์เขาเขาจ่ายสวยไหม
ไม่ได้เก็บใครเลยก็ใครอยากใส่ก็ใส่ไปเลยสีดำอ่ะ
เออใส่ก็ใส่เลยสีดำอ่ะ
ทำไมถึงปล่อยให้โอเวอร์เขาใส่อ่ะถ้าถ้าถ้าบอกว่ามีสีเดียวอยากให้มีสีเดียว
รักไงก็รักโอเวอร์รักโอเวอร์ไง
เออพี่มืดเขามาขออะไรเงี้ยก็
ใช่
ให้ไป
อืม
เขามาขอพี่ต๊อดเองเลยพี่มืดอ่ะวันนี้ขึ้นแก๊งอ่ะ
เย้
ก็รอมีคนมาแย่งอยู่จะได้เปลี่ยนให้เขาแล้วได้กลับไปใส่สีน้ำเงินเหมือนเดิมสักที
เออเออดีดีอันนี้เห็นด้วยว่าชุดนั้นน่ะทรงพลังสุดแล้ว
อืมอืม
ไอ้เกือกกระแสไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ก็เออ
เปลี่ยนช่วงไหนอะ
มันก็จุดนะมันก็จุดนะ
ก็ไม่รู้ก็รอรอไม่รู้อ่ะก็ต้องดูอ่ะ
อ๋อรอเขามาชิงก่อนใช่ปะ
เออถ้าเขามาบอกจะใส่ก็เออโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนไปใส่สีน้ำเงินให้แต่ถ้ากูเปลี่ยนไปใส่สีน้ำเงินแล้วใครใส่อยู่กูจะตีให้หมดเลย
เออเออ แต่มันชิงมันต้องวางเงินเดิมพันสิบล้านเลยนะเว้ยฝ่ายที่ไปชิงอะ
เออพี่พี่พี่ตอพี่ตอพี่ พี่ตอด
ครับ
ถ้าผมขออย่างหนึ่งนะถ้าผมกลับไปใส่สีน้ำเงินอ่ะพี่อย่าขัดผมนะถ้าผมจะตีแบบเป็นสีน้ำเงินแก๊งเดียวอ่ะ
ได้ได้ได้
เออพี่ไม่ต้องขัดน้องมันหรอกมันจะได้แบบไหลๆไงโฟล์ไง ใช่ปะล่ะเพราะมันมีคนขัดมันก็เล่นไม่หนุกหรอก
ใช่ใช่ใช่
รักพี่นะครับพี่ชายผมสู้
มันแซะกันอยู่สองตัว
แต่ถ้า
สู้
แบบถ้าไม่อยากให้มาขัดกันไงเพราะว่าเออเนี่ยก็ถ้าจะต้องเปลี่ยนจริงก็อยากใส่สีเดียวอ่ะ
อืมครับ
โอเคโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดู story แบบ
รอดู airdrop เนี่ยมาไหมเนี่ยฟ้าสรุปมาไหม
รอดู story แบบคนมาชิงสีดำแล้วกัน ฮะ
เนี่ยมาไหม airdrop เนี่ยอีกสองนาทีเนี่ย
นี่สองที
เดี๋ยวไปเซ็ตของก่อนเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวเจอในเราครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มาแล้วนาทีหนึ่งวาร์ปไปลูกอื่นนะ
ได้ครับไปเซ็ตของรอเลย
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ย
เออแม่งแม่งมีแต่ปากตอแหลที่มันพูดมาไม่มีจริงสักอย่างอ่ะ
แม่งหลอหลอกจัด
มันก็ฮาเนาะไอ้ฟ้าเนาะ
อ้าว airdrop รีบมาวะยังไม่เที่ยงคืนเลย
เออมันมาเวลานี้แหละเดี๋ยวนี้
อืม ฮาแม่งชิบหายเลย
มันเลิกยกหน้ายังพี่ต๊อด
พี่พี่ตอพี่ตอ
มาแต่งอ่ะ
ยังยังยัง
แต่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 นี้ผมพูดความจริงนะถ้าสมมุติเราจะต้องไปใส่สีน้ำเงินจริงๆผมขอกระทืบเฮียฮิโรชิให้มันเปลี่ยนเลยได้ไหม
จะใส่ทำไมเราไม่มีวันไปใส่อยู่แล้วน้อง
เออ
พี่เขียวเปิดรถให้หน่อย
เออก็ถ้าสมมุติมันเราจะกลับไปใส่ผมขอเลยนะพี่พี่อย่าห้ามนะ
แค่นั้นนะโอ้มันดูแบบกิ๊กก๊อกไม่เอา
อะไรนะ
ผมหมั่นในฟ้า
มันไอ้ฟ้าก็ไปตีเรื่องอื่น
โอเค ไม่ได้ถือพี่ตอถือพี่ตอถือ
พี่เขียวเปิดรถหน่อย พี่พี่ต้องขอลองขับหน่อยพี่ขอลองขับ
ไปไหนอะ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเอามาขายของให้หลังไอ้ดับ
ได้ครับได้ได้ได้
ได้ได้ งานใหญ่ใจต้องนิ่ง
พี่ต้อสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ต้าเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ